ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำเรื่องราวในพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เนื้อความที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่มาในพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า มหาจัตตารีสกสูตร สูตรที่ กล่าวถึงเรื่อง สัมมาทิฏฐิ สองประการ ใจความใน พระสูตร ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า สัมมาทิฏฐิ เป็นอย่างไร คือ เรากล่าว สัมมาทิฏฐิว่า มีสองได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ที่ยังมีอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลคือ อุปธิ สัมมาทิฏฐิ อันเป็น อริยะ ไม่มี อาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์แห่งมรรค สัมมาทิฏฐิที่ยังมีอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลเป็น อุปธิ เป็นอย่างไร คือความเห็นว่า ทานที่ให้แล้ว มีผล ยานที่บูชาแล้วมีผล การเซ่นสรวง ที่เซ่นสรวงแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดี และทำชั่ว มี โลกนี้มี โลกหน้ามี มารดามีคุณ บิดามีคุณ สัตว์ที่เป็น โอปปาติกะมี สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติ ชอบธรรม โลกนี้ ให้แจ้ง และโลกหน้าด้วย ปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง มีอยู่ในโลก นี้เป็นสัมมาทิฏฐิที่ ยังมีอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลเป็น อุปธิ สัมมาทิฏฐิอันเป็น อริยะ ที่ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์แห่งมรรค เป็นอย่างไร คือปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพระ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สัมมาทิฏฐิ องค์แห่งมรรคของ ภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหา อาสวะมิได้ เปรียบพร้อมด้วย อริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่ นี้เป็น สัมมาทิฏฐิ อันเป็นอริยะ ที่ไม่มี อาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์แห่งมรรค ภิกษุนั้นย่อมพยายามเพื่อละ มิจฉาทิฏฐิ ยังสัมมาทิฏฐิ ให้ถึงพร้อม ความพยายามของภิกษุนั้น เป็นสัมมาวายามะ ภิกษุนั้น มีสติ ละมิจฉาทิฏฐิ มีสติเข้าถึงสัมมาทิฏฐิอยู่ สติของภิกษุนั้น เป็นสัมมาสติ ธรรมสามนี้ คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ ย่อมห้อมร้อมคอยตาม สัมมาทิฏฐิ ของภิกษุนั้นไป ด้วยประการ ฉะนี้ เนื้อความเหล่านี้มาในพระสูตรมัชฌิมานิกายอุปริปันธาต พระไตรปิฎก เล่มที่สิบสี่ ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป อาตมาภาพขออนุอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร